สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel อีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมมาในรูปแบบของ ค่ำโพเพนะคะท่านผู้ชมหัวค่ำนะคะมาตอนหัวค่ำ ประมาณ5 โมง6 โมง6 โมงแลงนะคะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมาคนเดียวเนาะค่ะมาหาแม่ตะเคียนสร้อยมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมกะหมู่เพิ่นก็ บ่พากันว่างเนาะน้องน้ำก็เลยอ่ะมาคนเดียวก็ได้แต่ว่า กะบ่ได้เดิกนี่ท่านผู้ชมฟ้ายังบ่ทันมืดเบิดเลยน้องน้ำก็เลยฟ้าวมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะมามื้อนี้ค่ะที่น้องน้ำได้บอกกับ ท่านผู้ชมไปเนาะว่าน้องน้ำจะ นำดอกกุหลาบมาถวายแม่ตะเคียนสร้อยมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มากราบมาไหว้เพิ่นมื้อนี้สิมาลูบแป้งค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิลูบแป้ง น้องน้ำมาไหว้ตอนกลางวันแล้วกับแม่เนาะขอเลขธูปอย่างเดียวเนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้มา น้องน้ำจะมาลูบแป้ง ปังแท้ท่านผู้ชม ปังแท้ มื้อนี้จุดเลขธูปกับลูบแป้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาคนเดียวมาหาแม่แต่ว่ากะ คือจังฝนสิตกเพราะว่าฝนลิ่นบ่คือดอกฝนลิ่นลงมาแล้วท่านผู้ชมของงวดวันที่1 ตุลาคม 2568 นี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะ เรื่องหลังคาเนาะค่ะท่านผู้ชมผ้าสแลมเดี๋ยวก็สิเอาเป็นผ้าสแลมธรรมดาไปก่อนเนาะ ค่ะผ้าสแลมธรรมดาไปก่อนอาจสิซื้ออีกผืนอีกจักผืนสองผืนมา มุงอีกรอบนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าอันนี้มัน ก็ชำรุดว่าง่ายๆคือชำรุดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้องน้ำสิแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็จะได้ให้คนจ้างคนมาถางหญ้าถางวัชพืชออกเด้ท่านผู้ชมเพราะว่าเริ่มรกอีกแล้ว เริ่มรกอีกแล้วนะก็ จะได้จ้างคนนะคะ มาตัดมาเอาเครื่องตัดหญ้าหรือว่ามาถางมาอะไรออกนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนาะท่านผู้ชมมันก็เกิดขึ้นเร็วเนาะค่ะวัชพืชต้นไม้ต้นหยังก็เกิดเร็วก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะก็คอยดูแลเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็มี FC เพิ่นบอกว่าต่างจากแม่วันมณีเนาะหม่องที่แม่สร้อยมณีอยู่ต่างจากแม่วันมณีเนาะแม่นค่ะ อยู่หม่องหั้นเพิ่นมีเจ้าของนา เจ้าของนาที่ว่าตาหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมานาทุกมื้อ เพิ่นก็สอดส่องดูแลทำความสะอาดรักษาอยู่หั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันก็เลยต่างกันกับหม่องนี้เนาะค่ะ กะบ่เป็นหยัง กะอย่างน้อยน้องน้ำทีมงานกะพากันมาเบิ่งมาแยงแม่เรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ กับชาวบ้านกะมีคนมากราบมาไหว้แม่อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าทำไมไม่ทำเหมือนแม่วันมณีเลย ท่านผู้ชม งบ 5-6 หมื่นพู้นเด้นั่น 5-6 หมื่นนะคะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขที่หนุ่มอาร์มสรุปให้ไหม นั่นแหละ มันเป็นเงินจำนวนมากอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปกราบไปไหว้แม่นำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ เนาะค่ะท่านผู้ชม กะฝนริน แต่ว่ารินน้อยๆน้อยๆ น้องน้ำเอารถคันคลิกมา ทะเบียนรถ 7612 เนาะค่ะ รถกะฮ้างเอาล่ะท่านผู้ชม 7612 นะคะ ทะเบียนรถ นี่มื้อนี้น้องน้ำนำดอกไม้มาให้แม่สร้อยมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดอกกุหลาบสีแดงสวยมากนะคะ สั่งมาเนาะค่ะ นี่ แม่สร้อยมณี มาหาแล้วเด้อแม่เด้อ สิไปงวดนี้ สิไปเข้าฝันหรือหยังจั่งใดกะให้สามโตตรงๆเด้อแม่เด้อ บ่ว่าสิมาขอมื้อนี้ หรือเปิดโชคเปิดดวงให้ลูกหลานให้เอฟซีแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อแม่ นี่นะคะ แม่สร้อยมณี นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ ต้นไม้ต้นไรก็เกิดแล้ว มันหน้าฝนเนาะค่ะ ทางหลังก็เริ่มหกแล้วนี่ นั่นมันสิก็เริ่มหกแล้ว ผักบุ้งผักหยัง นี่คันว่ามาอุตส่าห์ฟ้าวมาเนี่ยก็ค่ำแล้วท่านผู้ชมมึง คราวเดียวก็ค่ำเด้นี่ นี่ก็อันนั้นก็ตู้เสื้อผ้าแม่เนาะค่ะท่านผู้ชม กันน้ำได้นะคะ กันน้ำได้ เดี๋ยวมื้อนี้จะลูบแป้งอยู่เนาะค่ะ จะลูบแป้งอยู่ ผู้ใดมาเขียนเลขไว้นี่เนาะ มีคนมาเขียนเลขไว้เด้ท่านผู้ชม น่ะ ที่ว่าเป็นตัวขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นชัดๆน่ะ อันนี้ก็ชำรุดแล้วเนาะค่ะ จะได้ซื้อผืนใหม่มาให้เจ้าแม่ มาให้แม่อยู่ เอามาอันอีกชั้นสองชั้นพุ้นเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเอาเป็นผ้าสแลมนี่แหละค่ะ เอาเป็นผ้าสแลมนี่แหละเนาะ เอาเป็นผ้าสแลมคือเก่าเนาะค่ะ ท่านผู้ชม ดูบริเวณรอบๆก่อนนะ บ่แม่นว่าโอ้เอเด้ท่านผู้ชม เฮาต้องสำรวจก่อนเด้ ว่ามีหยังบ่ หาเทื่อมีเต่าขึ้นมานำจั่งซี้มื้อนี้ จั่งใด บ่มีเนาะ ไป ท่านผู้ชม ไปเตรียมของกราบไหว้แม่ตะเคียนสร้อยมณีด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มาเตรียมของกราบไหว้แม่สร้อยมณีนำกันท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนเลยล่ะ เลยจ้ะ มีดอกไม้ น้ำแดง น้ำ หน้าฝนก็สิได้ยินเสียงเขียดฮ้องเนาะค่ะ โอ้ย ขนลุกท่านผู้ชม มาหาแม่แล้วขนลุก คิดพ้อเจ้าของฝันแหม คิดพ้อตอนเจ้าของฝันแหมท่านผู้ชม พอมาหาเพิ่นแล้วขนคิงลุก แต่ว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังดอกค่ะ เพิ่นใจดี เพิ่นปกปักรักษาลูกหลานทุกคนนั่นล่ะ เสียงหยัง ท่านผู้ชม เสียงอีหยังว่างั้น เสียงคือจังมีอีหยังหล่นลงเนาะค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าเสียงหยัง ก็ตื่น ตื่น ตื่นแปลว่าตกใจนะคะ อุ้ย นั่น สาธุเด้อแม่ อันใดบ่ดีบ่งามก็ปัดออก ยู้ออกเด้อแม่ ลูกหลานมาดี แต่ว่ามีสติเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ดอกไม้ ดอกกุหลาบเนาะค่ะ เอาถวายให้เพิ่น นี่ อุ้ย แต่ว่างามเลยค่ะท่านผู้ชม ย่านเทียนนี่ก็เลยหยับมานี่ ย่านเทียนไหม้ ดอกไม้นะ เดี๋ยวน้องน้ำขอเสี่ยงเลขธูปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอเสี่ยงเลขธูปก่อน สาธุเด้อแม่ แม่อยากได้อีหยัง อยากได้หยัง ต้องการอีหยัง สิ่งใด ให้บอกมา ให้เผยมาเด้อแม่เด้อ อยากได้ฮ่มใหม่ อยากได้ผ้าสแลม ได้หลังคาใหม่ ให้มาปรับปรุงให้ใหม่ เพราะว่าอันเก่ามันชำรุด ให้แม่ไปเข้าฝันลูกหลานคือจั่งงวดหว่างหั้นเด้อแม่เด้อ ไปเข้าฝัน บอกเลขท้าย 3 ตัวตรงๆ แล้วลูกหลานสินำมาบอกลูกหลานแม่ FC ทางช่อง หรือต้องการสิ่งใดให้ไปเข้าฝันเด้อแม่เด้อ สาธุ นี่ท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้ยินเด้ ได้ยินอยู่ บ่รู้ท่านผู้ชมได้ยินบ่เนาะค่ะ ก็เลยบอกเพิ่น บอกเพิ่น เพิ่นอาจสิดีใจที่น้องน้ำมาหาเพิ่น เพิ่นคงจะดีใจล่ะค่ะ ว่ามาหาเพิ่นเนาะ มาคนเดียวมันก็เฮ็ดให้เจ้าของมีสมาธิมีสติเด้อค่ะท่านผู้ชม จะได้โฟกัสอยู่กับหม่องนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อุ้ย ทั้งเสียงน้ำทั้งเสียงทางนี่ อ่ะ เพิ่นบอกว่าเห็นอีหยังบ่ต้องทักต้องท้วง แต่ว่าเขาก็ตื่นคือเก่ามาท่านผู้ชม ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวแม่ตะเคียนสร้อยมณีไปนำกันเด้อค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ แม่ตะเคียนสร้อยมณี มื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาหาแม่ตะเคียน นำดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแดงอย่างงาม มาให้แม่ แล้วก็มีผลไม้ มีขนม มีน้ำแดง มีน้ำดอกไม้ธูปเทียนเด้อแม่เด้อ มาหามื้อนี้ก็มาขอโชค ขอให้แม่เปิดโชค เปิดดวง เปิดชีวิต เปิดการเงินให้ลูกหลาน แล้วก็ลูกหลานแม่ทางบ้าน ทางอื่น ทางไกล ทางต่างประเทศที่เพิ่นศรัทธาแม่ มื้อนี้ลูกหลานสิมาขอเลขธูปของเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี้ แล้วก็สิลูบแป้งเด้อแม่เด้อ อันใดบ่ถืกบ่ควรที่ลูกหลานเฮ็ดมื้อนี้ ก็แม่ก็อย่าให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ ผู้มีกลิ่นกายหอม อยู่ใส่สุขใส่ บ่พอถืกก็ให้ถืก บ่พอมีก็ให้มีเด้อแม่เด้อ งวดนี้ขอตรงๆ หรือแม่สิไปเข้าฝันลูกหลานก็ได้ ซอยปกปักรักษาลูกหลาน พรสิ่งใดที่ลูกหลานขอ FC ขอ คันสมดังปรารถนา เพิ่นก็สิได้ซื้อของมากราบมาไหว้ มาหาแม่ มาบูรณะศาลให้แม่ ให้มันดียิ่งๆ ขึ้นไปเด้อแม่เด้อ สาธุ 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 ซอยปกปักรักษาลูกหลาน ผู้หูแก้วตาทิพย์ เดินทางไกลๆ ก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย นะคะ อีกแล้วท่านผู้ชม ขนลุก ท่านผู้ชม ที่เงียบนี่ คือมีสติอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เงียบให้ท่านผู้ชมได้ฟัง หาเทื่อเพิ่นเว้าอีหยังออกมา หาเทื่อเพิ่นเว้าเพิ่นบอกอีหยังจั่งซี้ แต่ว่าน้องน้ำบอกเพิ่นแล้วว่า น้องน้ำบอกเพิ่นแล้วว่า บ่ซั้นก็ไปหาน้องน้ำอยู่เฮือน ไปเข้าฝัน น้องน้ำบอกว่าจั่งซี้ แมงอย่างหลายเลยท่านผู้ชม ไป น้องน้ำสิไปลูบแป้ง เดี๋ยวสิไปลูบแป้งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปลูบแป้งแม่ตะเคียน กับน้ำหอม โอ้ย แมง ข่อยนึกว่าแต่ฝนตกท่านผู้ชม บ่ได้แท้แมง แมงอีหยังบ่ฮู้เนาะค่ะ ตัวน้อยๆ ข่อยก็นึกว่าแต่เม็ดฝน ขออนุญาตลูบแป้งเด้อแม่ เอาหม่องใด หม่องที่บ่ค่อยมีคนเขียนเลขไว้ท่านผู้ชม ผม เอาหม่องนี้แล้วกัน นี่ เอากรงนี้ สาธุ ลูบแป้งเสร็จแล้วนะคะ ลูบแป้งเสร็จแล้ว จั่งมาเบิ่งนำกัน ท่านผู้ชม ค่อยมาดูด้วยกัน เลขธูปก็ไหม้แล้ว เมื่อกี้ท่านผู้ชม เสียง พอน้องน้ำบอกเพิ่นเสียงก็มาเลย แต่ว่าในความฝันน่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ฝันเป็นแบบว่าต้นไม้ใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะ ต้นใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ต้นใหญ่กว่านี้อีกเนี่ย ในความฝันที่ว่า อยู่ในความฝันเนาะ ที่ไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วก็พ้อผู้หญิงสองคนน่ะ ไป พอแล้วก็ขนลุก แต่ว่าบอกเฮ็ดหยังบ่แล้วก็เจ้าของก็ขนลุกเอง ไป เดี๋ยวเอากล้องมาเบิ่งเลขธูปนำกัน ตอนนี้ไหม้แล้วสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม ไป มื้อนี้น้องน้ำ ว่างหันน้องน้ำเก็บสาดเก็บนี่ หมู่เจ้าเบิ่งแมง อันนี้แมงอีหยังนี่ท่านผู้ชม นี่แหม แมงอีหยังนี่ ย่าง อุ้ย เสียงปลาบ่อน บ่ฮู้ว่าแมงหยัง ปาด ควน ควนธูปกับควน เลขธูปก็ไหม้เบิดแล้วท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะ แม่ ขอเบิ่งเลขธูปเด้อบัดนี้ ใจบ่ดีท่านผู้ชม ข่อยเป็นตื่นๆจั่งใดดอก อ่ะ มาเบิ่งเลขธูปนำกันท่านผู้ชม ไฟคือเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวเด้อ ป้าท่านผู้ชมเราแม่งอันนี้กัดพร้อมเด้ หือหมด 261ว้ายเฮ้ย เอ้า ท่านผู้ชม พวงมาลัยมาใส่นี่ พวงมาลัยสีแดง พวงมาลัยสีแดง นี่ ผู้รู้มาใส่ เอาหอยไว้นี่ก็แล้วกัน ผู้รู้ว่ามาจากไสนะคะ มีสติ ท่านผู้ชม ข่อยหูแล้วว่ามันแมง มดกัดข่อย เลขทูบเนาะค่ะเลขทูบ261 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ261 291นะคะท่านผู้ชมของงวดนี้วันที่1ตุลาคม2568ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ เฮงๆปังๆโชคดีกันทุกๆคนนะคะ หมดท่านผู้ชมหมดอยู่นี่ อ่ะ ว่ามันแม่งว่าแมนหมด นั่นมองน้องน้ำรูปแป้งได้นั่น เดี๋ยวหมดกัด ตรงนี้ม่องค่อยรูปแป้งนะท่านผู้ชม เอา ซูมให้ดูเลย ซูมให้มึงเลย เสียงเหมือน นี่ยังเล่นน้ำท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อ ต้องตั้งกล่องมึง มันจัง เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือน้องน้ำซูม ไกลๆให้มึงเลย ไม่มี บ่ แฮ่งรูปแฮ่งชัด แฮ่งรูปแฮ่งชัด แฮ่งรูปแฮ่งชัดท่านผู้ชม นี่ เอา เห็น น้องน้ำเห็นเด้อนี่ บ่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดนะ แต่คนที่อยู่หม่องนี้นี่ เห็นเป็น 5 นี่เลข 5 ท่านผู้ชม นี่เลข 5 เดี๋ยว นี่เลข 5 นี่เลข 3 นี่เลข 9 539 ที่เห็นนะคะ 539 6 กับ 9 กะกลับหัวตีลังกา 539 536 เนาะค่ะ 539 ท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ เห็นเป็นตัวใด ลองคอมเมนต์มาเนาะค่ะ ท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์มา เพราะว่าแต่ละคนเห็นบ่คือกันเด้ค่ะ แต่ละคนเห็นบ่คือกัน น้องน้ำเห็นเป็นตัวนี้ ท่านผู้ชมอาจสิเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ อ้าว ตามนั้น ผู้ใดเบิ่งบ่ทันแคปหน้าจอแล้วก็ไปซูมเบิ่งเอาเนาะค่ะ น้องน้ำสิกลับแล้ว เพราะมันค่ำแล้ว ค่ำลง ค่ำลงเรื่อยๆแล้วเนาะค่ะ ไป ท่านผู้ชม เก็บขากล้องก่อนบัดนี้ ตามนั้นเด้อ มาขอให้แล้ว มาขอให้แล้ว สำหรับผู้ใดที่รอเบิ่งคลิปกลางคืน มาขอให้แล้ว ท่านผู้ชม โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้น้องน้ำขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะ ก็สิไปดับเทียนให้เพิ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel นะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆช่อง บ่ว่าสิเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ก Channel พ่อทองแหลกคนเดิม หนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ย นั่น หมู่เจ้า จริงๆนะคะ จริงๆเด้อนี่ แต่ว่าบ่แม่นแม่เฮ็ด บ่แม่นแม่เฮ็ดแท้เนาะ ไปท่านผู้ชม กลับบ้านกลับซอง เนาะ เดี๋ยวคันเพิ่นไปส่งหรือบ่ไปส่ง เข้าฝันหรือบ่เข้าฝันจั่งใด ท่านผู้ชมถ้ารอติดตามคลิปน้องน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ คันมีอิหยังน้องน้ำสิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ มื้อนี้คืนนี้ลาไปก่อน โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ